ทำไมพระพุทธเจ้าจึงไล่พระเข้าสู่ป่า ถ้ำภูผาป่าไม้ป่ารกชัดเรือนว่าง ไล่ไปทำไม ไล่ไปเพราะต้องการให้พระเห็นธรรมชาติภายนอกและน้อมธรรมชาติภายนอกเข้าสู่ภายใน สงบงบเงียบทั้งภายนอกและภายใน วางทั้งภายนอกและภายใน นี่นักปฏิบัติเป็นอย่างนี้นะลูกนะหลวงปู่อยู่อย่างนั้น เป็นสิบสิบปีลองคิดดู เดินได้ก็เดิน เดินไม่ได้ก็หยุด หยุดดูแลตัวเองสักพักเดินได้ก็ไป จำพรรษาก็เพียงสามเดือนไตรมาส ออกพรรษาแล้วเดินต่อ จนขา เส้นเอ็นหลวงปู่ เป็น เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไร เหมือนมันมัดกันไว้ อืม ป่านนั้นก็ไม่ยอมหยุดนะลูกนะ อืมพอกลับมาสู่ภาคอีสานก็ขึ้นไปภูเม็ง นั่นแหละเหมือนที่บอกที่พาลูกไปเมื่อวานนี้แหละแต่ยังไม่ได้ขึ้นภูเม็งแต่ก่อนก็ขึ้นมาอยู่ที่ถ้ำพระ บ้านพ่อแต้แม่เล่นี่แหละ บ้านหนองแสง นั่นแหละ ออกจากนั้นก็มาขามเนืง ขามเนืงนี่มีตบาทนี่ อยู่ไกลๆนี่ไม่ได้มีตบาทใกล้นะไม่ได้มีตบาทที่บ้านหนองแสงนะ มีตบาทบ้านอื่นนั่นน่ะ เราเป็นอย่างนั้น ต้องการบิณฑบาตให้ไกลที่สุด เป็นการทำเพียรไปในตัวเสร็จ สิบเก้ามิถุนายนปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หลวงปู่ออกจากขามเนิง ขึ้นรถโดยลูกศิษย์ลูกหาไปรับ แล้วขึ้นที่วัดป่ารัตนเกษมหรือสารแดง ช่วงบ่าย นี่สิบเก้ามิถุนายนนะลูกนะ เมื่อสิบเก้ามิถุนาพ่อเต้แม่เล่ อืม ใส่บาตรมาจังหันพ่อใหญ่สีแม่ใหญ่อึกลุ่มของเพื่อนนั่นแหละ จังหันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลาพ่อเต้แม่เล่ ขึ้นรถไอ้เล่เหมือนกันมันก็ชื่อเล่เหมือนกัน บึงมานี่ ที่ จังหวัดขอนแก่น แล้ว ขึ้นภูเม็ง วัดสารแดงหรือวัดป่ารัตนเกษมนั่นแหละที่พาลูกไปทำความสะอาดกุฏิ มหามงคลหลังนั้นเมื่อวานนี้แหละ นี่คือเล่าให้ฟังว่าเราลงมาเราเราลงมาจากภาคเหนือ ก็เพิ่งลงมาปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดแค่นั้นเอง สมัยก่อนก็อยู่ภาคเหนือทั้งนั้น ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นต้นมาเลย จะกลับมาภาคกลางบ้างภาคอีสานบ้างก็ไม่มาก แล้วก็ตีขึ้นภาคเหนือตีขึ้นภาคเหนือตลอดตลอดนั่นแหละสถานที่ที่น้ำไหลหลาก พัดคนล้มตายดินสไลด์ภูเขาสไลด์ดินถล่ม เป็นสถานที่ที่หลวงปู่ทำจิตตภาวนาในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ก่อนที่จะเดินลัดขึ้น ไปเขตโน่นเขตไอ้ดอยอ่างขาง ไปอาพาธอยู่เจดีย์อ่างขางดอยอ่างขาง ท้องท้องเป็นเหตุ ก็เพราะนี้ละ ฉันบ้างไม่ได้ฉันบ้าง หกเกตวันก็ได้ฉันครั้งหนึ่ง บางวันก็น้ำก็แทบจะไม่ได้ฉันช่วงเย็น เอาน้ำที่สกปรกโสโครกที่เน่าๆเหม็นๆมาต้ม พอที่จะได้เป็นกระสายเล็กๆน้อยๆพอจะให้มีน้ำลาย ระดับไหนล่ะ ระดับสลัดเป็นสลัดตายมาเนี่ย และจะ ให้เรานี่อยู่เป็นปกติ ไม่มีสิ่งที่เลิศเลอมาสอนลูกสอนหลานก็แสดงว่าไม่ใช่วิสัยของพระธุดงค์ มันต้องผ่านสนามรบสละเป็นสละตายมา ผ่านมาได้ค่อยมาสอนผ่านไม่ได้ตายในสนามรบก็คือจบ เราต้องเข้าใจด้วย อืมถ้าไม่ถึงที่มันไม่ตายหรอกเชื่อขนาดนั้น ถ้าถึงที่ทำยังไงก็ไม่อยู่ นั่งอยู่เฉยๆก็ตาย นี่เหมือนญาติเราเนี่ย นั่งอยู่ในบ้าน ญาติห่างๆนะนั่งอยู่ในบ้าน กำลังที่จะทำไม้ไผ่จากสารโน่นสารนี่ ประตูเหล็กด้วยอยู่ข้างหน้าอย่างดี ปิดไว้อย่างดี เจ้ากรรมนายเวรคงส่งผล คงไปสิงในรถ จู่ๆรถเสียหลักวิ่งชนประตู ประตูเหล็กพังลงปั๊บ รถไม่ไปไหน น่าจะวิ่งไปชนที่อื่นกลับวิ่งโค้งไปชนแก อัดเข้ากับต้นไม้ต้นใหญ่ ตายคาที่ ไม่ใช่ว่าอยู่อยู่อยู่ไกลเอ้ยอยู่ใกล้กันใช่ไหมล่ะนั่นอยู่ในบ้านนั่นมีกำแพงรอบ ประตูประตูบ้านก็เป็นเหล็กอย่างดีด้วย รถเสียหลักยังไง มันก็เป็นถนนธรรมดานี่ สมัยก่อนนี่มันไม่ไม่ไม่ใช่ว่าถนนคอนกรีตนะลูกนะเออเป็นถนน ดินทรายธรรมดา รถเสียหลักแล้วเลยทะลุพุ่งไปชนกับ ไอ้ บ้านกับกำแพง แล้วก็ตีเข้าประตูบ้าน โค้งแกก็นั่งอยู่ข้างๆนะที่จริงรถมันตรงไปอย่างนั้นน่ะมันไม่ตรงนะเห็นไหมน่ะถึงที่ที่มันจะตายไงมันกลับโค้งขึ้นมาชนแกอัดก๊อปปี้เข้ากับต้นไม้ตายคาที่นั่นแหละเห็นไหมอยู่ที่ไหนก็ตายนี่เราเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมเชื่อพุทธเจ้า เชื่อพุทธเจ้าก็ก็คือเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม นี่แหละเพราะเราไม่คิดที่จะกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกนี่เพราะเราต้องการเป็นพระอรหันต์นี่ สละเป็นสละตายตายขนาดนี้เดี๋ยวนี้ต้องการอรหัตผล นั่น เทิดทูนที่สุดก็คือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ รัตนะสาม สมบูรณ์บริบูรณ์ในใจไม่มีคำว่าเป็นที่ต้องติตัวเองอยู่อย่างนั้น เราน่าจะตายวันนั้นนะ นี่แหละก็เห็นน้ำนี่แหละ มันไม่ใช่ว่ามันว่ามันมันเป็นน้ำเล็กๆเหมือนบ้านเราใช่ไหมฝนตกหนักมันจะไหลรวมกันเหมือนรางน้ำใหญ่เสียงน้ำเซาะ หน้าผาโขดหินภูผาป่าไม้มานี่อู้ยน่ากลัวนะเสียงนี่หวาดวิวน่ากลัว มันก็เอาไม่ทันนะแล้วใครจะไปทันหรอหลวงพ่อก็เอาเลยว่า ให้มันตายอยู่นี่แหละว่า มันเสือกไม่ตาย มวลน้ำไหลวกขึ้นเป็นนั่นนั้น นั่นแหละ เราต้องเข้าใจด้วยว่าขุนเขาไม่เหมือนบ้านเรานะลูกนะ สลับซับซ้อนมากแม้พาลูกไปภูชีฟ้าแถวบ่อเกลือเพศนั่นนี่ก็ระดับไหนล่ะเอ้าแต่เขตนั้นพ่อยังไม่ได้พาลูกไปนะ พาไปเพียงดอยอ่างขางตีกลับลงมาแค่นั้นเอง เลยสุดนั้นขุนน้ำนางนอนดอยผ้าห่มปกเขตนั้นยังไม่ได้พาลูกไปนะ เออ แล้วก็ถึงแม่สายยังไม่ได้พาลูกไปนะ เขตนั้น พาเพียงเพียงพาลูกไปที่เชียงแสนสามเหลี่ยมทองคำแล้วก็วกเข้ามาสันธาตุเขตพระธาตุผาเงากลุ่มนี้แค่นั้นเอง อืมเขตที่หลวงปู่เดินนี่โอ้ยในในในสมัยก่อนนี่มันไม่ไม่ค่อยมีรถนะ นั่นก็เหมือนกับน้องอุกอรุโนไทยอย่างนี้ทางขึ้นอ่างขางอย่างนี้เนี่ยอ่ามันมีรถมีลาจะเมื่อไหร่ล่ะ นานๆที ถ้ากลางคืนเงียบ เพราะสมัยก่อนเขาใช้โคเทียมเกวียนนี่ นั่นเขาไม่มีรถนี่สมัยนี้โคเกวียนก็หายไปไหนไม่ทราบนะ โอ้นี่สนุกนะเรื่องภาวนาพูดให้ฟังพอเห็นข่าวเรื่องน้ำท่วม อืมแถวแม่สาย แถวไอ้ ไอ้ อะไรล่ะ วัด บ้านขนุนหรืออะไรลืมแล้ว ตรงนั้นมันเป็นที่ลุ่มแล้วก็ตีเข้ามาแถว ขุนน้ำนางนอนซัดเข้ามาแถวดอยพระห่มปกมันตีเข้ามาท่าตอน นั่นทางแม่สายนี่มันจะเป็นที่ลุ่มๆนะตรงนั้นลูกนะพอน้ำแม่สายฟัดก็ซัดเข้ามาโอ้ยมันน่ากลัวนะลูกนะ คนก็อยู่ด้วยความลำบาก น่าสงสารที่พูดนี่ อืมถ้าอยู่ใกล้ๆนี่ก็เหมือนที่ปีนั้นที่อยู่แถวร้อยเอ็ดแถวเนี่ยแถวยโสแถวร้อยเอ็ดแถวสารคามนี่เราก็ไปช่วยได้ใช่ไหมในลูกเราไปแล้วเราไม่อยู่แล้วไปแล้ว นั่นด้วยความเมตตากันถ้าเป็นเรา ตกทุกข์ได้ยากแล้วก็ลำบากก็มีข้าวจะกินจะเป็นยังไงล่ะ ในช่วงนั้นมันอันตรายที่สุดนะลูกนะถ้าน้ำป่ามันไหลหลากมามันไม่เหมือนที่จะน้ำท่วมเหมือนแถวแม่น้ำชีบ้านเรานะลูกนะ นี่แถวอายะโสแถวอุบลเนี่ยแถวพวกนี้ยังธรรมดานะลูกนะแถวสารคามนี่แถวร้อยเอ็ดนี่ที่เราไปนั่นยังเป็นน้ำธรรมดาไหลธรรมดาไม่ได้เหมือนน้ำป่า คนละอย่างนะลูกนะ เห็นเจ้าบินมาลือฤทธิ์กับเจ้าเอกพันธ์ สองพี่น้องแฝด ลูกน้อง ซัดนุ่น ปีนขึ้นไป ในไอไอในเสาไฟเพราะเขาต้องปิดเสาไฟหมดนะลูกนะต้องดับไฟเพราะอันตรายปีนไปในเสาไฟแล้วก็ให้ลูกน้องเอาเชือกไปมัดใส่ไอ้ไอ้เสาใหญ่ๆทางด้านนั้นค่อยดึงกันไปเพราะน้ำมันไหลเชี่ยวนี่ โอ้ยเราก็โอ้ยเอาใจช่วยลูกเขา ถ้าอยู่ใกล้นี้เราไปแล้ว หาโน่นหานี่ไปช่วยลูกเขาแล้วน่าสงสารนี่แม่ครัวทั้งพระด้วยช่วยกันนะอยู่ข้างนอกคนละไม้คนละมือแบกของแบกอะไรช่วยกันเพื่อเข้าไปช่วยผู้ประสบภัยที่ติดอยู่ภายใน พูดให้ฟังลูกถึงความเมตตาที่เรามี นั่นเห็นคนตกตกทุกข์ได้ยากแต่แล้วกำลำบากเราเป็นอย่างนี้แหละนิสัยเรา นั่นก็เหมือนที่มาก็ลูกเขามาขอนี่แหละ <coughs> เจ้าเอ็มพูดให้ฟัง เห็นไลน์มา มาขอเสื้อ โรงเรียนอยู่ที่หนองเรือนี่แหละมาขอเสื้อทีมฟุตบอล เราก็เลยเอ้ยปล่อยให้คุณอ่านทางด้านนั้นนะลูกนะพิจารณากันดูนะโทรหากันดูว่ามันเป็นยังไงเพราะการที่จะไว้ใจกันมันก็ต้องคุยกันซะก่อนไม่ว่าจู่ๆจะมาขอโน่นขอนี่เราก็ต้องรู้ว่าเป็นของจริงด้วยเพราะทุกวันนี้มันอันตรายนะลูกเราก็เลยว่างั้นคือนี่ก็ให้โอวาทลูกถ้าให้ช่วยเราช่วยได้อยู่ก็เลยว่าอย่างนั้นคือต้องพิจารณาไตร่ตรองให้สมบูรณ์บริบูรณ์ซะก่อน นี่ก็ลูกเขาต้องการเสื้อ ทีมฟุตบอล อืมทีมฟุตบอลก็มันก็ไม่แพงลูกหรอกมันก็ตกไปเพียง หมื่นสองหมื่นแค่นั้นแหละหรือหมื่นกว่าบาทแค่นั้นแหละ มันก็ไม่ได้แพงอะไรหรอกแต่เราอยากทราบว่าเป็นของจริงไหมแค่นั้นแหละ ให้ติดต่อกันนะลูกนะว่าเราช่วยทางด้านสังคมนี่เราเข้าไปช่วยแล้วว่าเพราะนี่เรื่องเรื่องเรื่องการกีฬาเรื่องนักเรียนนี่เรายิ่งต้องการช่วยอยู่แล้ว อืม เราเป็นนิสัยของเราอย่างนั้นตั้งแต่ไหนแต่ไรมานะลูกนะ นั่นอยากจะช่วยคนนั้นช่วยคนนี้ตามที่กำลังปัญญาเรานี่แหละ ช่วยก็ช่วยตามที่กำลังปัญญาเราช่วยตามที่ทรัพย์ที่เรามีนะเราก็ไม่ได้เกินนั้นหรอกแต่ถ้าได้ช่วยคนเรามีความสุข ช่วยจุดนั้นบ้างช่วยจุดนี้บ้างก็เมื่อเมื่อวานนี้ก็ไปนี่ เราก็ไปช่วยที่สภ.กระนวน ใช่ไหมล่ะออกจากสภ.กระนวนแล้วก็ตีขึ้นโน่น ภูมิงไปทำความสะอาดที่กุฏิมหามงคลหลังนั้นที่เป็นอนุสรณ์สถานตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้ ร้อยห้าสิบเอ็ด ยังเป็นปกตินะลูกนะแต่ก็จะพังแล้วล่ะ <laughs> ใกล้จะพังแล้วล่ะปวกขึ้นปวกขึ้นเออก็พาลูกไปทำความสะอาดในวันนี้ยุงก็เยอะเออก็เลยได้ไล่สดเล็กๆน้อยๆให้ลูกได้เห็นสถานที่ที่หลวงปู่ฝันว่าได้เทศโปรดท้าวมหาพรหม โหนี่เนี่ยเข้มข้นนะ เทศเกือบชั่วโมงนั่นน่ะ นั่นท้าวมหาพรหมในฝันก็ยืนฟังด้วยความเคารพไอ้เราก็ยืนเทศเอาจริงเอาจังจริงๆนะตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดไงเลยพูดให้ฟัง แค่นี้รู้นะขอโมทนาด้วยสาธุสาธุ
<laughs>